นี่นะ ก็น้องกบเนี่ย มาวุ่นวายกับขึ้นไปหมดเลยนะ นี่ พี่ผมก็ตัดไม้นะ นี่แล้วก็พี่ปลาทูแล้วนะ พี่ปลาทูตัดได้ไหมเนี่ย นี่พี่ปลาทูมีแรงบอกก็ไม่รู้นะ
Pim เอาน้องกบออกไปเร็ว
น้องกบมานี่เร็ว มานี่ มาเดี๋ยวโดน นี่นะ ก็ไม้เนี่ย อ่า ตัดได้ประมาณ หลายแผ่นแล้วนะพี่ๆ นี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P M น้อง Pim นะคะ ก็วันนี้เนี่ย น้อง Pim เนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยไปหาพี่ปลาทูนะ ก็วันนี้เนี่ยพี่ปลาทูกับพี่พรมเราเนี่ยก็สับไม้อยู่นู่นนะ นี่ตอนนี้พี่พรมก็เดินกลับไปในบ้านนะน่าจะไปเอามีดนะ ก็เราเนี่ยตั้งใจจะทำบ้านใหม่ให้พี่ปลาทูนะพี่ๆ สภาพบ้านเนี่ยคือผุพังหมดแล้วนะ อ่า พี่แฟรงค์น้องใหม่ อ่า พี่พรมเนี่ยก็ช่วยกันไปตัดไม้ แล้วก็อาจารย์ดุ้งเนี่ยตัดไม้มาให้เรานะ แล้วก็เราก็จะทำบ้านใหม่ให้พี่ปลาทูนะ เดี๋ยวเราพาพี่ๆไปชมบ้านเก่าพี่ปลาทูก่อนนะ นี่เราจะให้พี่ๆดูก่อน นี่นะ เป็นดอกไม้ที่พี่เพชรปลูกนะ พี่เพชรเนี่ยชอบมากเลยนะ นี่ใครมีดอกไม้สวยๆนะ สามารถส่งมาได้เลยนะคะ พี่เพชรเนี่ยชอบดอกไม้มากเลย นี่ พี่แฟรงก์ก็พาพี่เพชรไปซื้อนะ แต่ก็ขนมาไม่หมดนะ เพราะว่ารถมันเล็กนะ นี่เดี๋ยวเราพาพี่ๆเนี่ยไปดู อ่า บ้านพี่ปลาทูก่อนนะ นะพี่ๆ สภาพเนี่ยเราให้ดูนะ คือบ้านเนี่ยมันผุมันพังหมดแล้วนะ แล้วก็พื้นเหยียบที่เราเหยียบเนี่ย เนี่ยเหมือนมันจะพังนะ นี่มันเริ่มอ่อนแล้วนะ เหยียบไม่ดีเนี่ยหักลงไปนะพี่ๆ นี่ นี่เราก็ต้องทำกัน อ่า รื้อนะ รื้อในฝั่งนู้นนะ นี่หมดเลย แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็จะทำเป็นห้องให้พี่ปลาทูอย่างดีเลยนะ ทำห้องให้พี่ปลาทู แล้วก็ไก่เนี่ยจะย้ายไปเก็บข้างหลังนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะ เราก็จะตี เราก็จะ อ่า ตีปิดกับไม้เลยนะพี่ๆ ให้มันดูสภาพดีกว่านี้นะ นี่ ไก่เนี่ยก็จะย้ายไปให้นู่น ส่วนตรงนี้น่ะ ก็อาจจะทำเป็นที่เก็บเสื้อผ้าให้พี่ปลาทูนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลื้อกันวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่าเราต้องสับไม้ก่อนนะพี่ๆ ถ้าเราสับไม้เสร็จเราถึงจะมาลื้อบ้านแล้วก็เริ่ม เอ่อ ประกอบรูปร่างบ้านนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราถ่ายพี่ๆดูนะ เคเนี่ยพี่ปลาทูกับพี่ผมกำลังตัดไม้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเนี่ยไปชมกันนะ นี่นะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆนะ อ่า ไปดูพี่ปลาทูกับพี่ผมตัดไม้กันนะ นี่นะคะก็ ลงทรายให้เด็กๆเล่นนะพี่ๆน้องๆหลานๆจะได้เล่นกันนะ แล้วก็นี่นะคะเป็น เป็นไม้ไผ่ ที่ไปตัดมาแล้วก็ตัดนะ นี่นี่แต่ว่าต้องไปแช่น้ำด้วยนะพี่ๆเหมือนมันโดนฝนนะ แล้วก็นี่พี่ๆเดี๋ยวเราจะฝากช่องนะอันนี้เป็นน้าหนูเองนะ น้าหนูตอนนี้เขากำลังตัดต่อคลิปเลยนะคะพี่ๆ
สวัสดีค่ะ จอยจากช่องจอยเดินป่าหากินนะคะ
นี่นะคะก็เป็นช่องของ พี่หนูเองนะคะก็คือเป็นญาติกันแท้ๆเลยนะบ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้นะก็บ้านของหนูอยู่ตรงนี้นะก็แม่เขากับพ่อหนูเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะ ก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไป กดติดตามอ่าช่องยูเออช่อง YouTube ของพี่เขาด้วยนะคะชื่อว่าเลยนะคะ
จอย ช่องจอยเดินป่าหากินค่ะ
ค่ะฝากพี่ๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าหนูด้วยนะคะก็น้าหนูเนี่ยเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับเดินป่าหาเห็ดก็มี
ค่ะ
เกี่ยวกับธรรมชาติด้วยนะคะฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาพี่ๆไปดูพี่ปลาทูกับพี่พรมตัดไม้นะ นี่นะ นี่นะก็น้องกบเนี่ย มาวุ่นวายกับขึ้นไปหมดเลยนะนี่พี่ผมก็ตัดไม้นะ นี่แล้วก็พี่ปลาทูแล้วนะ พี่ปลาทูตัดได้ไหมเนี่ย นี่พี่ปลาทูมีแรงบ้างก็ไม่รู้นะ
Pim เอาน้องกบออกไปแล้ว
น้องกบมานี่เร็ว มานี่ มาเดี๋ยวโดน นี่นะก็ไม้เนี่ยอ่า ตัดได้ประมาณ หลายแผ่นแล้วนะพี่ๆนี่ หลายแผ่นละ พี่บาทูกับอ่าพี่ผมช่วยกันตัดนะ เราเนี่ยก็จะไปทำบ้านใหม่ให้พี่บาทูนะ
ใช่ เราจะทำบ้านใหม่ให้เขานะพี่ทุกคน แล้วก็ สับไม้ใช้ไล่วันนะ ไม่ใช่ว่าวันเดียวเสร็จนะพี่ทุกคน
ไม้เนี่ยลำใหญ่มากเลยนะพี่ๆดูแล้วก็มีอีกหลายลำเลยนะ
กว่าจะสับ กว่าจะสับนี้ใช้เวลามาก
กว่าจะได้แต่ละท่อนนี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะพี่ๆ นี่เราดูพี่ปลาทู พี่ๆดูพี่ปลาทูเรา พี่ปลาทูได้กินข้าวยังเนี่ย กินแล้วเหรอ เดี๋ยว นี่เพิ่งจะพักเที่ยงมานะพี่พี่ พี่ปลาทูกับพี่ผมเนี่ยกินข้าวเสร็จก็ลงมาสับไม้ต่อเลยนะ นี่พอสับออกมาแล้วนะ ก็จะได้แบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเรารอพี่ผมสับเสร็จก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ทำตัวอย่างให้พี่พี่ดูนะว่าคลี่อย่างเงี้ยคลี่ยังไงนะ แล้วก็มันต้อง เดี๋ยวเราทำให้พี่พี่ดูแต่ละขั้นตอนเดี๋ยว นี่ดูพี่ปลาทู
เหนื่อยไหมพี่โท
นี่ น้องกบนะไปนู่นละ
ไม้มันหนาเหลือเกิน
<laughs> พี่ว่าดูบทแล้วนะ
เดี๋ยวน้อง Pim น้อง Pim ดูดิน้อง Pim นิ้วคาแตกเลย
ไหน นี่นะพี่ๆแต่ว่าคนที่ไม่ชินไม่เคยทำเนี่ย
นี่ของ
นี่ทำเนี่ยมือก็จะพองอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย ผมก็ต้องช่วยเขานะพี่
แต่ว่าถ้าเราจ้างอ่าเราจ้างคนสับไม้ให้เราเนี่ย
หมดเยอะนะ
มันก็หมดหลายบาทนะแบบ ถ้าถ้าสับอย่างเงี้ยเขาคิดเป็นอ่า
เป็นเป็น
ศอกละยี่สิบนะพี่ๆเป็นศอกนะไม่ใช่เป็น
พี่ก็ดูดิ
เป็นไม้นะแต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยลามอย่างเงี้ยเขาคิดลามละยี่สิบนะตัดเนี่ยคือลามละยี่สิบแต่ว่าถ้าสับเป็นฝ้าอย่างเงี้ยเขาคิดเออศอกละ
มันกี่กี่ศอก
ศอกละยี่สิบเหมือนกัน คือฟันแบบเนี้ยมันก็จะใช้เวลามากกว่าฟันไม้นะเขาก็เลยแบบจะพอๆกับไม้เลย นี่นะน้องนันก็เบี่ยงกับพี่ปาทูนะน้องนันบอกว่าเดี๋ยวโชว์ฝีมือให้พี่ปาทูดูนะ นี่สับกับมีต้องสับแบบนี้นะ พี่ปาทูเขาทำไม่ค่อยเป็นนะพี่ๆอย่างว่าเขาก็ไม่เคยทำนะ
ใช่ครั้งแรกน้อง Pim
น้องกบ ดูน้องกบเนี่ย น่าจะติดพี่ผมมากเลยนะ นี่นี่นี่
นี่น้อง Pim ระวัง
นี่
น้องกบ
นู่นนู่น
ตัวอะไร
นี่แป๊บเดียวน้องนันฟันมาได้ ยาวแล้วนะ นี่ดูนี่พี่วัตถุอุ้มน้องกบไปนู่นละ นี่พาไปดูนะ
วัวมองใหญ่
นี่
วัวไม่เคยเห็นนะ
ว่าพี่ปลาทูนี่น่าจะเหมาะกับเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะ ทรงทรงได้นะพี่พี่ ทรงได้นะ
ต้องเป็นเด็กเลี้ยงวัวแล้ว
วัวนี่ยังมองนะพี่
เออดูน้องน้ำน้องเออน้องน้ำบอกว่าต้องเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายพี่ๆดูนะเดี๋ยวรอตอนที่พี่พรม ตัดใกล้เสร็จแล้วนี่ ใกล้เสร็จละนี่นี่นี่เดี๋ยวพอตัดเสร็จเดี๋ยวเราจะอ่าพาพี่ๆมาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะ
ใกล้เสร็จอะไรเหลือตั้งหลายลำ
<laughs> ก็รู้เลือดตั้งหลายลำพี่วาทุเดี๋ยวเราเนี่ยจะถ่ายพี่ๆเขาดูแค่คร่าวๆไง นะพอสับเสร็จแล้วนะ ก็ต้องฟันอ่า
ก็ตามมาออกนะพี่
ใช่ นี่นี่ใครบอกว่างานนี้ผู้ชายทำได้อย่างเดียวนะผู้หญิงเราก็ทำได้นะดูนี่ดูน้องน้ำเป็นตัวอย่างนะ นี่น้องน้ำเนี่ย น้องน้ำบอกน้องน้ำทำสบายนะคะเพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยน้องน้ำทำบ่อย แต่ถ้าจะดีก็เป็นผู้ชายทำจะดีกว่านะพี่ๆเพราะว่ามันใช้แรงเยอะ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ผมเนี่ยต้องผ่ากลางนะ นี่นี่เนี่ยใช่ใช่นี่พี่ๆเราต้องฟัน เออเราต้องเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะนี่ นี่ขั้นตอนต่อไปนะพี่ๆ
ทำไมรู้สึกมันเย็นเลย
อะไรนะพี่ปลาทู
ตอนเที่ยงเลย โอ้ คิดว่าตอนเช้า
จะ นี่บ่ายแล้วพี่ปลาทู อากาศเนี่ยมันเย็นมากเลยนะพี่ๆบ้านเราเนี่ย
ใช่คิดว่า
อากาศเนี่ยหนาวนะ
ไม่มี
ก็เอาง่ายๆอ่ะ นี่บ่ายโมงแล้วนะไฟหน้าบ้านเนี่ยยังไม่ดับเลยนะยังนั่งพิงไฟกันอยู่เลยนะ นี่ นี่แล้วก็นี่ดูน้องกบแล้วนะ นั่งเล่นดินเลยนะพี่ๆ นี่ไว้ให้น้องน้องเล่นนะ ไปเล่นกันเร็วเล่นอย่าแย่งกัน นี่ น้องๆหนูๆนะเล่นเล่นทรายกันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นหลานน้อง Pim หมดเลยนะ นี่คนนี้นะ น้องคนนี้นะชื่อว่าน้องอามินนะเออน้องอามินนะ นี่ ส่วนคนนี้นะชื่อน้องแอมแอมนะคะ นี่ แล้วก็คนนี้นะไม่ต้องให้พูดนะพี่ๆหลายคนรู้จักดีนะ น้องกบนะคะน้องกบ นี่นะคะพี่บาทูกับน้องนานก็ให้กำลังใจพี่พรมกับน้องนามนะ นี่
ถ้าผมทำจริงฮะ เจ้าเคยอยู่ป่าเหมือนกันเลย
ข้าเคยอยู่ป่าข้าก็ต้อง
ถึงว่าแหละ
ทำ
โอเคพี่ๆก็คลิปเราเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรมากนะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะพอเราสับเสร็จเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นขั้นตอนของการรื้อบ้านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ใน อี พี หน้านะก็วันนี้เนี่ยเราถ่ายพี่ๆดูคร่าวๆนะก็ถ้าพี่คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ น้องก็บ๊ายบายเร็วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะนี่เราก็ ตัดไม้เพื่อไปทำบ้านใหม่ให้พี่ปลาทู หลังนู้นนะสภาพที่พี่ๆเห็นก็ตามนั้นเลยนะ
กินข้าวก่อน
ได้ได้นี่นี่นะเมื่อพวกพี่ผมเขาจะเบรกนะเบรกไปกินอ่าพวกขนมนมนะโอเค
เดี๋ยวข้าว่าข้า
ก็
ต้องใช้
จะไปหาท่านชายเลย
โอเคพี่พี่ปลาทูก็จะไปหาท่านชายเออ
ต้องใช้เวลาเยอะนะพี่ทุกคน กว่าจะสร้าง บ้านจะจะหลังมันก็ใช้เวลานะไม่ใช่ว่า
อ่า
แป๊บเดียวเสร็จนะมันต้องตัดไม้ไล่ย่างวะไล่ ไล่กันหลายขั้นตอนที่เราต้องทำนะป้าเรา
อืม
เรากินอะไรก่อน
โอ้โหนี่ ข้าตัดสองวันข้าน่าจะนี่
<laughs> พี่ปลาทูว่าตัดสองวันก็ไม่ไหวโอเคงั้นพี่ๆเราเนี่ยขอตัวลาพี่ๆก่อนนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ